สวัสดีครับ ขึ้น F0 ขึ้น F0 นะครับ ฟ้อง Error F0 ครับเครื่องซักผ้า Hitachi รุ่น SF-2180X อันนี้เกิดจากสาย pressure โดนหนูกัดขาดนะครับ อันนี้คือเครื่องซักผ้า Hitachi นะครับ รุ่น SF-2180X อาการก็คือกดปุ่ม power รอประมาณ 3 วินาทีขึ้น F0 ครับ กดปุ่ม power ลงไปแล้วนะครับ ขึ้น F0 นะครับ ไม่สามารถสั่งงานอะไรได้อีกต่อไปเลยครับ สาเหตุคือ pressure โดนหนูกัดขาดไปแล้วครับ ไม่ทำงานสาย pressure หรือ pressure ถ้าไม่ทำงานนะครับ ไม่มีความถี่ขึ้นมานะไม่ได้สร้างความถี่นะครับ มันก็จะ CPU ก็จะตรวจจับความถี่ตรงนี้นะครับ เมื่อกดปุ่ม power มันก็จะขึ้น F0 นะครับ ไม่ให้สั่งงานอะไรใดทั้งสิ้นนะครับ สำหรับ pressure รุ่นนี้มีความถี่ที่ไม่เสถียรนะครับ ทำมาอ่อนแรงมากครับ ส่งผลให้ เวลาหนูกัดสายไฟขาดนะครับ บางครั้ง ในกดไม่ทำงานนะครับ กดสตาร์ทยังไงก็ไม่ทำงานครับ สาเหตุครับ มัน ถ้าหนูกัดสายไฟขาดนะครับ บางครั้ง กด power นะครับ แล้วก็กด start มันก็สามารถ ปั่น ชั่งน้ำหนักได้นะครับ เนื่องจาก มันไม่ฟ้อง F0 เลยนะครับ สาเหตุก็เพราะว่าความถี่มันอ่อนแรงมากนะครับ แต่รุ่นใหม่นะครับเขาได้ปรับปรุงแล้วนะครับ ให้มีความถี่ที่แรงนะครับ เพื่อไม่ให้มีการรวนใดๆทั้งสิ้นนะครับ เมื่อมันขาดปุ๊บจะต้องขึ้นนะครับ จะต้องฟ้อง error ทันทีนะครับ ไม่ใช่ฟ้องบ้างบางครั้งไม่ฟ้องอย่างนี้นี่ต้องเอาสกรูไลที่หัวมันพอดีกันนะครับ ถ้าไม่พอดีหมุนไม่ออกนะครับ เนื่องจากมันเกิดสนิมแล้วนะครับ ต้องใส่พอดีนะครับ จึงจะเข้าได้นะครับ จึงจะออกได้นะครับ ถ้ามันเป็นสนิมนะครับ ต้องหาหัวที่เป๊ะหน่อยครับ Pressure ก็คือตัวสร้างความถี่นะครับ มันจะสร้างความถี่นะครับ ไปบอก CPU นะครับ CPU จะคอยตรวจจับ pressure นะครับ เมื่อมีน้ำเข้าถังนะครับ เมื่อถ้าหาก pressure ไม่สร้างความถี่นะครับ CPU ตรวจจับว่าไม่สร้างความถี่ปุ๊บก็จะฟ้อง error F0 นะครับ Pressure จะเป็นตัว เมื่อมีน้ำเข้าในถังนะครับ น้ำก็จะไปกดสาย pressure สายยาง pressure นะครับ กดสาย สาย pressure นะครับ จะมีแรงดันเข้าไปที่สาย pressure นะครับ ไปเข้าไปที่ตัว pressure นะครับ แล้วเข้าไปที่ยางนะครับนี้เวลาออกจะต้องเอาออกจากตบจากซ้ายนะครับ ไปขวานะครับ ผิดกับซัมซุงกับ LG นะครับที่ตบจากขวาไปซ้ายนะครับ เมื่อมีน้ำเข้าถังนะครับ ก็จะเกิดแรงดันน้ำนะครับ ไปผ่านสายยาง pressure นะครับ ไปกด ยางในตัว pressure นะครับ ยางในตัว pressure นี่ก็จะไปกดแกน ferrite นะครับ เข้าไปในขดลวดนะครับ เมื่อเข้าไปในขดลวดมากขึ้นความถี่ก็จะยิ่งต่ำลงทุกทีนะครับ ยิ่งต่ำลงต่ำลงตามการแรงกดของน้ำนะครับ เมื่อน้ำมากก็จะยิ่งมีแรงกดเข้าไปมาก ความถี่ก็จะต่ำมากนะครับ CPU จะคอยตรวจจับความถี่ ตัวนี้อยู่นะครับ เพื่อจะ เมื่อถึงระดับน้ำที่ ตั้งไว้ CPU จะตรวจจับความถี่นะครับ เมื่อความถี่ได้ปั๊บ ก็จะสั่งไฟหยุดไฟไม่ปล่อยไฟไปที่วาล์วน้ำนะครับ แล้วก็สั่งให้ซักตามระบบต่อไปเลยครับ สังเกตด้านหน้าจะไม่มีหนูกัดขาดเลยนะครับ เนื่องจากรูมันเล็กมากนะครับ โอกาสเข้าโอ้โหแทบไม่มีเลยนะครับ มันทำมาเล็กจิ๋วเลยนะครับ หนูโอกาสเข้ายากมากครับ ด้านหน้านะครับ ด้านหลังนี้ก็จะมียางสองตัวนี้ครับต้องดึงออกนะครับ มันจะไปล็อกวาล์วตัวนี้ไว้นะครับ วาล์วน้ำเข้าตัวนี้นะครับ ตรงยางวาล์วน้ำเข้านี้ไม่ต้องพันสายผ้าเทปใดๆทั้งสิ้นนะครับ ผ้าเทปขาวไม่ต้องพันนะครับ เพราะมันจะมียางอยู่ที่ตัวสายแล้วนะครับ เมื่อเรากดลงไปมันก็จะล็อกกันเองนะครับ มันจะน้ำไม่ไหลครับ Pressure รุ่นนี้เวลาวัดก็วัดแค่ มีหรือไม่มีเท่านั้นนะครับ ไม่สามารถมา เช็คระดับน้ำได้เลยนะ เพราะว่ามันไม่เสถียรพอนะครับ ความแรง ความมันอ่อนมากนะครับ ทั้งไฟทั้งความถี่ สาย pressure จะใช้สีดำเล็กนะครับกับสีแดงนะครับ ซึ่งเป็นสายเล็กนะครับ pressure จะใช้ไฟ DC หรือไฟกระแสตรงเท่านั้น นะครับ ส่วนสายสีดำใหญ่นะครับ จะเป็น สาย common นะครับ สาย common ก็คือ สาย common ก็คืออะไรครับ คือสาย AC นะครับ ซึ่งเป็นสายร่วมนะครับเขาเรียกว่าสายร่วมกับอุปกรณ์ทุก ๆ ตัวที่เป็นไฟ AC ครับ สังเกตหนูนะครับ หนูกัดขาดตรงนี้นะครับ ผมได้พันเข้าไปแล้วนะครับ สายสีแดงนะครับ แดงเล็ก pressure นะครับ สายแดงตัวนี้ของ pressure นะครับ อันนี้ตัวนี้คือตัว pressure นะครับ ตรงสีส้มๆนี่คือ C นะครับ อันนี้คือหนูที่กัดขาดนะครับ ผมพันเรียบร้อยแล้วนะครับ หนูมันกัดตรงนี้ขาดไปแล้วนะครับ ได้พันเรียบร้อยแล้วครับ สังเกตดูตรงนี้จะมีสายดำเล็กกับดำใหญ่นะครับ เห็นครับ ตรงนี้จะมีดำเล็กนะครับอันนี้ดำเล็กนะครับที่บอกนะครับ ส่วนตรงนี้ก็คือดำใหญ่นะครับ นี่ดำเล็กดำเล็กคือของ pressure นะครับเป็นไฟ AC นะครับตรงนี้ไฟ DC นะไฟกระแสตรงนะตรงนี้ ส่วนนี้คือสายดำใหญ่นะครับ สายดำใหญ่คือสาย common นะครับ common หมายว่าสายร่วมนะครับ หมายว่า เมื่อเรากดปุ่ม power นะครับ สายสีดำเนี่ยจะต่อไฟเข้ามาทั้งหมดเลยนะครับ เป็นไฟ AC 1เส้นนะครับต่อเข้ามานะครับ ไปที่อุปกรณ์ที่เป็นไฟ AC ทั้งหมดนะครับที่ใช้ไฟ AC 220 ทั้งหมดนะครับ เขาเรียกว่าสาย common นะครับไปวาล์วน้ำไป มอเตอร์นะครับ แล้วก็ไปตรง สายปล่อยน้ำยาปรับผ้านุ่มครั้งสุดท้ายด้วยครับ มันจะไปทั่วนะครับสายสีดำเนี่ย ใช้กับไฟ AC นะครับดำใหญ่นะครับดำใหญ่เนี่ยเป็นของ AC นะครับ ก็เรียกสายร่วมนะครับร่วมกับอุปกรณ์ทุกๆตัว อย่ามาปะปนกันไม่ได้นะครับเวลาหนูกัดขาดหมดนะครับเราเอาดำใหญ่มาต่อดำเล็กนี่เป็นเรื่องเลยครับ ไม่ได้นะครับต้องดูด้วยนะครับ อันนี้เราต่อเสร็จแล้วก็เสียบเข้าไปเลยครับ เสียบเข้าไปแล้วก็ใช้ได้แล้วนะครับ มันไม่มีอะไรหนูกัดขาดเฉยๆครับ ส่วนใหญ่ก็หนูกัดขาดนะครับซ่อมเครื่องซักผ้านี่อาการส่วนใหญ่คือหนูกัดขาดครับ ทีนี้เราจะลองกด power ครับ
มันกดมันก็จะยุบ
กดอย่างนี้นะครับมันจะยุบลงไปนะครับ เราอันนี้เสร็จแล้วนะครับแต่ทีนี้จะวัดความถี่ให้ดูนะครับว่ามันน้อยมากนะครับมันวัดอะไรไม่ได้นะครับแต่รู้ว่ามันมีนะครับ วัดแค่รู้ว่ามีแต่ไม่สามารถ มาทำว่าระดับน้ำเท่าไหร่เท่าไหร่ได้นะ แต่เราไม่สามารถวัดได้แต่ตัวเขาสามารถจับได้นะครับ เพราะเขาจะเอาความถี่น้อยๆอย่างเงี้ยครับที่อ่อนๆเนี่ยครับไปขยายความถี่ เพื่อไปบอก CPU ของเขานะครับทำให้เขาจับได้นะครับแต่ตรงของเรานี่มันอ่อนตรงนี้ส่วนเป็นส่วนอ่อนของมันนะกำลังอ่อนกำลังดังนั้นวัดไม่ได้ครับของเรา วัดแค่มาอย่างเดียวอันนี้สังเกตดูความถี่จะเป็นเฮิร์ตนะครับ ตั้งไปที่โวลต์ AC นะครับแล้วก็กดปุ่มเหลืองนะครับมันจะเป็นเฮิร์ตนะครับ เวลาวัดเนี่ย ถ้าวัดแช่นะครับจะกลายเป็น0เฮิร์ตนะครับ ต้องยกสายวัดออกมาก่อนแล้วจิ้มเข้าไปใหม่ครับจะเห็นเฮิร์ตมันนะครับอันนี้50เฮิร์ตครับ2เฮิร์ตมั่ง50เฮิร์ตมั่งครับสวิงไปสวิงมาครับ0ถึง70เฮิร์ตนะครับ มันจะสวิงไปสวิงมาพอแช่ไว้นะมันจะเป็น0เฮิร์ตนะครับเราต้องยกแล้วก็ยกสายแดงออกยกสายออกมานะครับแล้วก็จิ้มใหม่ครับ เวลาวัดสายสีดำจิ้มกับสายสีดำสายสีแดงจิ้มกับสายสีแดงครับ ของ pressure นะครับ สายวัดของเรามิเตอร์จิ้มกับสายสีแดงครับไอ้แดงกับแดงนะครับมิเตอร์กับ pressure แดงกับแดงดำก็กับดำนะ ดำกับดำแดงกับแดงครับ อันนี้เราวัดไฟ AC นะครับกดปุ่มเหลืองอีกครั้งก็เป็น AC นะครับกดปุ่มเหลืองอีกครั้งนึงก็กลายเป็นเฮิร์ตนะครับ กดเหลือง1ครั้ง AC กดเหลืองอีกครั้งหนึ่งก็เป็น เฮิร์ตนะครับอันนี้วัดได้ 0.037 ACV นะครับ เห็นไหมครับไฟต่ำมากนะครับ 0.037 ACV วัดได้ต่ำมากครับ นี่ไฟ AC นะครับสาเหตุที่วัดไฟ AC ได้เพราะมันสร้างความถี่ครับวัดไฟ DC นะครับ ได้ติดลบนะครับลบ 0.001 DCV ครับ สาเหตุที่มันวัด AC ไฟ AC ขึ้นได้เพราะว่าตัวมันสร้างความถี่นะครับความถี่ก็คือ AC นั่นเองนะครับกระแสสลับนั่นเองครับเมื่อสลับมันก็คือความถี่นั่นเองครับ มันก็เลยสามารถจับได้นะครับ อันนี้ได้ติดลบนะครับ 0.001 ครับ เอามิเตอร์เข็มมาวัดดูบ้างครับ มันอ่อนมากครับ อันนี้ตั้งที่ 0.1 โวลต์นะครับ ตั้ง 0.1 โวลต์นะครับ เราจิ้มเข้าจิ้มออกนะครับเพื่อจะดูนะครับเมื่อเราจิ้มเข้าไปมันก็จะติดลบหน่อยนะครับเมื่อเราดึงออกมาก็จะอยู่ที่ศูนย์นะครับ สังเกตหน่อยครับมันนิดเดียวครับกระตุกนิดเดียวก็มันกระดิกนิดเดียวครับ ตกนิดเดียวนะครับไฟจะตีกลับมาครับเข็มจะตีกลับลงมานะครับเห็นไหมครับ พอเราปล่อยปุ๊บมันก็จะขึ้นมาที่ศูนย์นะครับพอเราเสียบเข้าไปก็จะเข็มก็จะตีลงมาหน่อยนึงนะครับ เข็มตีลงมาหน่อยแล้วไหม พอดึงออกก็ลงที่ศูนย์นะครับพอเอาเข็มเอาสายวัดแตะลงไปก็จะ เข็มก็จะตกลงมานะครับ อันนี้เราจะผลักไปที่ 2.5 ACV ครับเราวัดให้ใช้ย่าน 2.5 นะครับให้เลือกมิเตอร์ที่มันมีย่าน 2.5 นะครับ 2.5 ACV ครับ สังเกตดูก็เหมือนกันครับเวลาเราแตะลงไปมันก็จะตกลงมาหน่อยครับ เวลาปล่อยก็จะอยู่ที่ศูนย์นะครับเข็มจะอยู่ที่ศูนย์นะครับ เวลาเราแตะมิเตอร์ลงไปเข็มก็จะตีถอยหลังมานะครับ เรียกว่าติดลบนะครับ มันจะเป็นอย่างนี้นะครับ มันอ่อนมากใช่ไหมครับแต่รุ่นใหม่ๆก็จะทำแรงแล้วนะครับ แต่อย่างนี้มันไม่เสถียรภาพนะครับ มีอะไรมารบกวนมันหน่อยมันก็จะเพี้ยนได้นะครับ ดังนั้นก็จึงมีการปรับปรุงรุ่นใหม่นะครับ ให้แรงนะครับ เพื่อความเสถียรภาพ อันนี้สายสีแดงย้ายไปรู output นะครับ ย้ายไปรู output หมายถึงว่าวัดความถี่ความแรงของความถี่ครับ เห็นความแรงของความถี่ไหมครับอันนี้คือวัดความถี่นะครับเขาเรียกวัดความถี่ย้ายมารู output ครับ เห็นไหมครับมันจะตกนิดเดียวเหมือนกันครับ สรุปเหมือนกันหมดครับติดลบนิดนิดนะครับตีลงนิดนิดทั้ง3แบบเลยนะครับทั้ง DC ทั้ง AC ทั้งไฟ DC ทั้งไฟ AC นะครับแล้วก็ output วัดความถี่นะครับ อันนี้คือกด power ไว้นะครับ ไม่กดก็มาแล้วนะครับความถี่แต่อันนี้กดให้รู้อันนี้ขึ้น F0 แล้วครับ สาเหตุเพราะว่าเราไปวัดมันนะครับ ทำให้ความถี่ที่อ่อนแรงอยู่แล้วมันหายไปครับ CPU ก็จับว่ามันหายความถี่มันหายไปแล้ว เขาก็เลยสั่งขึ้น F0 เลยครับ เห็นไหมครับอันนี้บอกนะครับไม่เสถียรนะครับตัวนี้ แต่ไม่เสียครับ อันนี้เราต่อสายเข้าไปแล้วอันนี้มันขึ้น F0 เพราะว่าเราไปวัดมันทำให้มันสูญเสียนะครับในการวัด เห็นไหมครับ ถ้าขึ้น F0 เรากดสตาร์ทมันจะดังติ๊ดติ๊ดอย่างเดียวนะติ๊ดอย่างเดียวนะครับ ถ้ามันติดมันต้องตึ๊ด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 ไปเลยนะครับ power แล้วนะครับ กด power แล้วไฟขึ้นมาแล้วนะครับแต่ F0 ไม่ขึ้นแล้วครับ ทีนี้เราจะกด start นะครับ เราจะกด start นะครับ กด start ครับ หมุนเลยครับชั่งน้ำหนักครับพืดพืดเลยครับ เป็นว่าเรียบร้อยนะครับซ่อมเสร็จเรียบร้อยครับสำหรับวันนี้แค่นี้ก่อนครับสวัสดีครับ